สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม Thanawat Yoskhun นะครับพบกันอย่างเช่นเคยครับวันนี้ได้ติดตามลงพื้นที่อีกแล้วและได้มาติดตามเคสที่เมื่อวันก่อนที่เราได้มาติดตามผลและได้นำผลิตภัณฑ์ของแคปซูลนาโนและก็นาโนพลัสของเยสไอแคนนะครับวันนี้มาติดตามพื้นที่และก็มาติดตามผลของใครนะครับเรามารู้จักกันเจ้าของพื้นที่ก่อนครับก่อนอื่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำชื่อนิดนึงครับ
พี่วิรัตครับวิรัตมาแสง
พี่วิรั ตมาแสงนะครับวันนั้นก็คือคนที่อยู่ใกล้ผมก็คือพี่เจริญคลังใหญ่ปทุมธานีของเรานะครับตอนนี้พี่วิรัตครับตอนนี้ก็คืออยู่ในท่ามกลางของเขาเรียกกันดงอะไรพี่
ครับ สวัสดีครับ
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งโอ้โหนี่ของเราถ้าหากมันไม่ใช่หน่อไม้ไทย ใช่ไหมครับเป็นหน่อไม้ฝรั่ง
ครับของนอกของนอกครับ
ของนอก
เดี๋ยวนี้
<laughs> ตอนนี้
เขานิยมของนอก
ความนิยมของนอกนะครับวันนี้นะครับพี่วิรัตครับผมมาเห็นแล้วเห็นใบหน้าเห็นรอยยิ้มพี่วิรัตแล้วดีใจแทนครับวันนั้นนะครับจากเมื่อก่อนในพื้นที่ตรงนี้หน่อไม้ฝรั่งตรงนี้จำนวนกี่ไร่ครับพี่
ประมาณ2 ไร่
ประมาณ2ไร่ แล้วในส่วนของ2ไร่จากเมื่อก่อนนะครับ ที่เก็บเกี่ยวอยู่ผลผลิตได้ประมาณอยู่ที่เท่าไหร่พี่
ประมาณ5 กิโล
5 กิโลเพราะว่าเมื่อเดือนที่เดือนอะไรนะที่เราได้นำมาใช้ครั้งแรกตอนนั้น
2 ไร่ครับ เดือนห่างกันประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งนะประมาณ1เดือนประมาณเดือนหนึ่งแล้วตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์แคปซูลนาโนและก็นาโนพลัสของเรา
ประมาณนะ
แต่ตอนนี้ พี่วิรัตหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แคปซูลนาโนและนาโนพลัสของเราไปนะครับในส่วนของที่ผ่านมาเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเช้าหนึ่งเก็บทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับเก็บทุกวัน
ได้อยู่ที่5กิโล แต่หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แคปซูลนาโนและนาโนพลัสของเราเป็นยังไงพี่ได้เช้าหนึ่งประมาณกี่กิโลครับ
เพิ่มขึ้นประมาณ10 โลครับ
10 โล
จาก5เป็น15นะ
จาก5กิโลเพิ่มเป็น 15กิโล
เป็น 10
และที่สำคัญเห็นว่าต้นเป็นยังไงครับพี่หน่อมา
เนี่ยหน่อประมาณนี้ครับแต่ก่อนใช้ก็น่าจะประมาณนี้
นี่ก็คือตอนใช้จะเป็นในส่วนมากที่ผลผลิตจะได้ในส่วนของขนาดนี้ก็คือเกรดอะไรครับตรงนี้อย่างนี้
ครับ เจ็ดแซด
เกรดแซด
เกรดแซด
ถือว่าเป็นเกรดที่ราคาต่ำที่สุด
ครับโลสุด
อืม
โลต่ำถูกที่สุดใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้ได้ในส่วนของเกรดอะไรครับ
นี่จัมโบ้ครับ
ประเภทจัมโบ้ส่วนมากก็คือเห็นเมื่อกี้ที่อยู่ในส่วนของหลังจากเมื่อกี้ได้ถอนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเก็บเกี่ยวหมดแล้ว
ครับ
และเมื่อกี้ก็คือจากเมื่อก่อนก็คือจะได้ในส่วนของเกรดนี้ทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมด
ก็โตกว่านี้หน่อยนึงแต่มันไม่ถึงขนาดนี้
ไม่ถึงกับขนาดนี้
ครับ
แต่ตอนนี้หลังจากที่ผลผลิตมันเพิ่มแล้ว ขนาดยังได้อีก
ขนาด
โทษนะพี่ตอนนี้เราไปส่งอยู่เกรด A เลยใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ก็ประมาณ60 บาท
กิโลละ 60 บาท
โล ครับ
เช้าหนึ่งก็ตีว่าถ้าหากว่า15โล15 10โลก็100 600 600โอ้ได้เช้านึงก็เป็นพันกันเนาะ พื้นที่ตรงนี้
อืม
ถือว่าทำงานต่อวันนะครับผลผลิต
แต่มันจะมี B อีกมีไซส์ B
มีกระดาษไซส์ออกมาอีก
มีไซส์ B
และที่สำคัญ
ราคามันก็จะหลุดลงหน่อยนึง
นั่นคือเรื่องของราคา
ครับ
ขึ้นลงกับการตลาดเหมือนกัน
ครับ
แต่พี่วิรัตครับในส่วนของตรงนี้จากที่เราเคยใช้จาก 5 กิโลต่อวัน
ครับ
นั่นก็คือเพิ่มผลผลิตมาเป็น15 กิโล ใช่ไหมครับก็คือตีว่าเพิ่มขึ้นมาเป็น10 กิโล
ก็ยอด 10 ครับ
10 กิโลทุกวันเลย
ทุกวันมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะ
เพิ่มขึ้นตลอดเลย
มันไม่ใช่อยู่แค่นี้นะ
เพิ่มขึ้นตลอด
ครับเพิ่มขึ้นทุกวัน
ผมอยากทราบเลย ในส่วนของที่ว่าพี่ใช้แคปซูลนาโนไปกี่เม็ดพี่
นี่เม็ดหนึ่งครับ ฉีดครั้งละเม็ด
ฉีดกี่ครั้ง ครั้งละเม็ด ตอนนี้ก็คือเดือนหนึ่งแค่1 เดือนพี่ใช้กี่เม็ดแล้วครับพี่
4 เม็ด
4 เม็ด แต่หลังจากใช้ก็คือ
เนี่ยหน่อมันจะอย่างนี้เลยมันเขียว
เป็นอย่างนี้ พี่โกรธผมไหมเนี่ยพี่โกรธพี่เจริญไหมครับที่เอาผลิตภัณฑ์นี้มาให้อ่ะ
มันเขียว ก็นึกเครื่องอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันได้เก็บเยอะขึ้น
<laughs> ทำให้ต้องตื่นเก็บ
จาก
ดึก
โนนครับคุณแม่บ้านของเรานะครับเก็บบอกว่าตอนนี้ก็คือชักโกรธแล้วใช่ไหมครับ
ครับเครื่อง
แทนที่จะได้เวลาพักผ่อนมากขึ้นกลับต้องมาตื่นแต่เช้า
เคย เก็บตี 4เสร็จก็ประมาณ10 โมง
ตอนนี้เป็นยังไงครับ
แต่เก็บตี 4เสร็จเที่ยงวันเงี้ยมัน
โอ้โหครับนี่ก็คือเป็นผลนะครับนี่ก็คือถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในส่วนของผลิตภัณฑ์
ครับ
แคปซูลนาโนและการนาโนพลัสนะครับพี่วิรัตครับตอนนี้ถือว่าประทับใจไหมครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ตรงนี้
ครับ ครับประทับใจมาก
ถือว่า ประทับใจมากเลยใช่ไหมครับตอนนี้ก็คืออยากจะบอกกับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าในส่วนของผู้เกษตรกรของเรานะครับที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับให้มั่นใจได้เลยใช่ไหมครับว่าผลผลิตได้จริงๆเลย
โอเค โอเคเลยครับ
โอเคเลย
นี่ก็มาดูสวนก็ได้
แน่ใจมาดูสวนได้เลยใช่ไหมพี่วิรัตที่สำคัญที่สุดพี่วิรัต
ครับ เพราะว่าอย่างประมาณนี้มันก็ประมาณสัก6 เดือนมันจะหน่อจะไม่ใหญ่
ใช่ไหมครับ
ประมาณ5-6 เดือนหน่อจะไม่
ถ้าปกติแล้วจะหน่อเล็ก
มันจะหน่อเล็ก
จะหน่อเล็กกว่านี้
นี่คือถ้าหากว่าตามที่เป็นปกติมาแต่นี่กลับสวนทาง ว่าได้ ใหญ่ขึ้น และคุณภาพ ปริมาณเพิ่มขึ้นอีก
เนี่ยหน่อจะไม่งอไม่อะไร
โอ้โหสุดยอดนี่ครับนี่ก็คือเนื้อที่แปลงเพียงแค่2ไร่นะครับเก็บกันตลอดเลยนะครับตอนนี้ถือว่าตั้งแต่ตี
ก็คือเข้าคอนเซ็ปต์
4
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
และฮอร์โมนทั่วไปอ่ะพี่ ลดลงไหม
ไม่ใช้
ไม่ใช้
โอ้โหไม่ใช่ลดเลยครับท่านผู้ชมครับ
เขาไม่ได้ใช้
ไม่ใช้
ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลย
<laughs> ใช้แต่เพราะในส่วนของตรงนี้ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้ในส่วนของยาฆ่าแมลงเรามีบ้างไหมพี่ตอนนี้
มีเราฉีดเดือนหนึ่งฉีดประมาณสักครั้งหนึ่ง
เดือนหนึ่งฉีดครั้งในส่วนของยาป้องกันแมลงอะไรครับพี่ตอนนี้
ครับ มันจะเป็นบุ้งเขียวหนอนเขียว
เป็นหนอนเขียว
หนอนเขียวธรรมดาไม่ใช่ต้องใช้ยาแรง
ก็คือเป็นธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าจากเมื่อก่อนนะครับก่อนที่จะมาใช้แคปซูลนาโนและการนาโนพลัสของเราเนี่ยก็คือมันจะต้องฉีดยาบ่อยไหมครับ
ฉีดยาบ่อยใส่ปุ๋ยบ่อย
ฉีดยาบ่อยใส่ปุ๋ยบ่อย โอ้นี่จริงเหรอพี่วิรัตอย่าโกหกผมนะ
จริง เอาจริง
เพ ราะวันนี้นะครับตอนนี้ก็คือเราอยากจะบอกกับเกษตรกรของเราจริงๆ
ที่เราฉีดนี่เราไม่ค่อยได้ฉีดยานะฉีดฮอร์โมนฉีดไอ้นี่แหละอาทิตย์ละครั้งแค่นั้น
โอ้โห นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือพี่วิรัตของเรานะครับซึ่งเป็นเกษตรกรและก็ทำในส่วนของโดยตรงเลยหน่อไม้ฝรั่ง วันนี้นะครับบอกได้เลยว่าพี่วิรัต ตอนนี้ ประทับใจมีปัญหาอะไรใครบอกเบอร์โทรให้หน่อย
อ๋อ 080-207-7099 ครับโทรมาสอบถาม
นี่ก็คือในส่วนของบองนี้เห็นได้ว่ามั่นใจจนเปิดเป็นที่ศูนย์จำหน่ายแล้วด้วย
โอเค ศูนย์จำหน่าย
และทางของเราเป็นยังไงครับ วันนี้ได้นำผลิตภัณฑ์มา
ครับ โอ้โหลองตอนครั้งแรกลองเอามาให้ทางเกษตรกรผู้นี้เป็นคนใช้ ก็คือโทรตามว่า เอาไปใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ติดตามผลเป็นระยะ
ติดตามผลแล้วก็ได้ผลเป็นที่พอใจมากๆเลย ตอนแรกเคยใช้แค่ได้แค่ตอนแรกยังไม่ได้ใช้ได้อยู่ประมาณ 5-6 โลนะพอตอนหลังมาบอกว่าขึ้นมาเป็น2
นะ
เท่า โอ้โหทำไมมันขนาดนั้นวะ
และที่สำคัญบอกว่า ลดในส่วนของฮอร์โมนยาฆ่าแมลงต้นทุนลดลงแล้ว
ลดลง
ถือว่าได้ประสิทธิภาพ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยถ้าหากว่าเกษตรกรของเราสนใจ
ครับ ครับถ้าสนใจนะฮะติดต่อไปที่ผมนะครับนายเจริญโพวังนะครับ 081-8599341 นะครับ
นี่ครับ
ตลอดเวลานะครับ
ถ้าหากตรงรับด้วยนะครับ ตอนหลับ
ครับ หลับก็รับ
ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือผมและก็คนที่ถ่ายทำให้ผมก็คือจ่ารงคนโก้ของเรานะครับ หรือว่าเกษตรกรท่านใดนะครับ ประสบปัญหาในเรื่องของ เกษตรนะครับ ในเรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆ หรืออยากจะนำผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้นะครับ ถ้าหากว่าสนใจยังไงติดต่อมาที่คลังพี่เจริญของเรานะครับ หรือว่าจ่ารงและถ้ามีปัญหาอะไรโทรมาหาผมก็ได้นะครับ 081-8459736 นะครับ ธนวัฒน์ยศขุนนะครับ ไปทุกพื้นที่ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามผลกันในส่วนของเคสต่างๆ ที่เราได้มา ให้เขาได้ทดลองกันใช้นะครับ วันนี้สุดยอดครับ โอเคไหมพี่วิรัต
ครับครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่